สวัสดีค่ะ พบกันวันละนิดนะคะ วันนี้ เป็นในเรื่องของการแบ่งปันประสบการณ์ดีกว่าค่ะแม่หลวงก็ อยู่ๆมันก็เกิด ไอเดียปิ้งปังขึ้นมา ว่า ในบางครั้ง บางท่านที่เข้ามาฟัง ไม่ได้มาจากที่จุดเริ่มต้นเนาะก็คือไม่ได้ไปฟังคลิป เดิมๆที่แม่หลวงเคยทำตั้งแต่ต้นก็อาจจะแบบ มาฟังตอนหลังหรือบางท่านก็ได้เรียนรู้มาแล้วแล้วก็มาทบทวนก็อันนั้นก็แล้วแต่ ว่า ตอนนั้นเราอยู่ใน จังหวะไหนหรืออยู่ในบทเรียนไหน สำหรับแม่หลวงคือทุกอย่างคือการเรียนรู้ และต่อยอด และมีเป้าหมาย คือเรามี ความฝันอยู่ในใจ และบางครั้งก็รู้ตัว บางครั้งก็ไม่รู้ตัว ตอนที่แม่หลวงพยายาม ค้นหาตนเองเนาะค้นหาตัวเองเพราะตัวเองจริงๆนั้นชอบอะไร หรือไม่ชอบอะไร ชีวิต จะมีเข็มทิศอะไรที่จะพาเราไปว่า ในอนาคตเราต้องทำอะไร ก็พัฒนาตนเองมาเรื่อยๆ ไฟเอาไปเรื่อยๆล่ะค่ะมันไม่มีคำตอบ มันไม่มีคำตอบ แต่คำตอบเนี่ยมันกลับไปอยู่กับอดีต คือกลายไปดูพฤติกรรมซ้ำๆของเรา ข้อแรก อะไรที่เราทำซ้ำๆคิดซ้ำๆ และเราพึงพอใจเรามีความสุขอันนั้นมันเกิดแรงบันดาลใจนะ แล้วก็กลับไปมอง ในด้านลบ อะไรที่มันเกิดกับเราซ้ำๆ แล้วเราก็ทุกข์ใจเกี่ยวกับเรื่องนั้น และเราบางครั้งก็หาทางออกไม่ได้ จนทำให้เรานั้นเกิดความกลัวเห็นไหมความกลัวกลัวผิดกลัวถูก กลัวดูดี กลัวทำออกไปแล้วผู้คนยอมรับ ไม่ยอมรับ ล้วนเป็นพีพีทั้งหมดเลยนะเป็นลบเป็นบวกที่มีเกี่ยวกับตัวเอง แต่นี้ ในชีวิตแม่หลวงที่ผ่านมาเนี่ย ไม่ได้อยากผิดพลาด อยากให้มันถูกต้องเสมออยากเป็นคนดีของสังคมอยากเป็น ลูกกตัญญู อยากเป็น ศิษย์ที่ดีอยากเป็นคนที่มีความรู้อยากเป็นคนที่มีอนาคต ที่สดใสและเป็นที่พึ่งพาของคนอื่นได้ไม่ใช่เรามัวแต่ไปพึ่งพาคนอื่นอันนี้ก็ล้วนแต่ว่า ใครจะเจอสถานการณ์แบบไหนแต่แม่หลวง บอกเลยนะทุกคนมีเหมือนกันเลยตรงนี้แม่หลวงเข้าใจเลยเพราะเราเรียนรู้มาถึงตรงนี้นะ และยิ่งเข้าถึงธรรมชาติ3ประการแต่ก่อนหน้านั้นนะตอนที่เราเริ่มปฏิบัติใหม่ๆนะศีลห้า ป๊าดแล้วก็เอามาเครียดกับตัวเองใหญ่เลยอันนี้ก็ผิดอันนี้ก็ถูกอันนี้ก็เราจะตัดสินอยู่อย่างเงี้ยตลอดเลย แล้ว ก็ใช้กับคนข้างนอกเลยนะ เวลาที่เรารู้จักใคร หรือคบกับใครเนี่ยสิ่งแรกแม่หลวงจะใช้วิธีนี้สกรีนมีศีลห้าไหม <laughs> อันนี้สุดโต่งเลยนะมันไปอยู่กับโลกของการที่ว่ามีดีกับไม่ดีผิดกับถูกเนาะเราก็เลยไม่มีสเปซให้คนอื่นนะความหมายก็คือเราอะไม่มีจิตที่เอื้อเฟื้อตัวเองแล้วก็คนอื่นด้วยเพราะเรามัวแต่จับผิดนั่นเอง ก็คือ PP เนี่ย PP ลบกับตัวเองหรือไม่ก็ว่าถ้าอันไหนเป็น PP บวกเราก็วิ่งเข้าหาแต่ก็เป็นธรรมชาติอีกแหละมีใครอยากได้ PP ลบแม่หลวงก็ไม่ได้อยากได้แม่หลวงอยากได้ PP บวก อันนี้ก็เป็นจังหวะหนึ่งเนี่ยมันเป็นประสบการณ์ที่ใช้ชีวิตมาเรื่อย แล้วเราก็พัฒนาตัวเองมาเรื่อย พอนานเข้านานเข้าพอถึงจุดจุดหนึ่งเป้าที่เราเคยมีเนาะเราอาจจะเป็นช่วงวัยรุ่นแล้วก็เป็นเรื่องว่าอยากเจอคนรักที่ดีอยากได้เพื่อนที่ดีพอถัดผ่าน เลยวัยนั้นปุ๊บมันก็มาเรื่องของงานดีๆธุรกิจเนาะ พอถัดไปอีกหน่อยอ้าวมาแล้วงานเรื่องของสุขภาพความมั่นคงของชีวิตเนาะ นะมันก็เป็นลำดับเพราะนั้นเป้าของเรามันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆแต่เชื่อแม่หลวงเถอะ ประสบการณ์ในอดีตที่มันเกิดขึ้นซ้ำๆทางพฤติกรรมกายและพวกเราพยายามไปแก้ไขเปลี่ยนแปลง พยายามแก้ไขพฤติกรรมของเราเนี่ยแหละมันก็ไปบีบคั้นกดดัน <laughs> บางคนก็เคร่งจนเครียดเนาะ แล้วบางคนก็กดข่มอารมณ์ไว้จนกลายเป็นมีผลกระทบกับร่างกายก็คือ ไม่สบายกาย บางคนก็เป็นโรคเรื้อรัง นะอันนั้นเป็น ผลกระทบ แต่ครั้นี้พอเรามาถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ยกายสะท้อนจิต เราเริ่มเห็นต้นเหตุจริงๆอะ เหตุจริงๆเนาะ จิตน่ะเขามีพลังงานนะ แต่เขาไม่มีรูปร่าง แต่จิตนั้น จะมีพลังงานได้ไงถ้าไม่มีกายสังขาร ก็ต้องมีธาตุดินน้ำลมไฟของเรานี่แหละ กองเนี้ยที่มันตั้งอยู่เนี่ยขันธ์ห้าเนี่ย เพราะเขามาครอง มันก็เลยเชื่อมโยงกันแล้วก็ขับเคลื่อน แต่เราแยกไม่ออกแหละ <laughs> กายนี้เป็นของใคร จิตนี้เป็นแบบไหนแต่นี้โปรแกรมนี้เราเรียนเรื่องจิตใช่ไหมผ่านพลังงานเราจะเห็นพลังงานนั้นมี3ลักษณะ พอพลังงานบวกพลังงานลบไม่บวกไม่ลบก็คือเปรียบเหมือนหยางหยางก็คือเข้มข้นเข้มแข็ง ประเภทพวกนี้แบบ เรียกอะไรอ่ะ ก็ต้องไปวัดกันอีกทีนะพลังงานอ่ะไอ้ที่เข้มข้นอ่ะรู้จักผ่อนปรนแล้วก็หาสมดุลของพลังงานนั้นไหมเนาะ บางคนก็ดูอ่อนแอปวกเปียก บางคนก็ดูเย็นชาจนเกินไปไม่รู้สึกอะไรเลยไม่รู้ละไม่รับรู้ไม่อยากรับรู้อะไรอันนี้เป็นหยินนะเปรียบชายกับหญิงอ่ะชายก็เข้มแข็ง ดุเดือดเข้มข้นหญิงก็อ่อนแอแต่ในความอ่อนแอนั้นเราก็หาสมดุลได้ เพราะว่าในความเข้มแข็งนะมันก็มีประโยชน์ แต่ในเราต้องรู้จักปรับให้เข้ากับสถานการณ์ถูกไหมถ้ามันมากไป เราก็คงเหนื่อยแล้วก็คงมีผลกระทบกลับมา ที่ร่างกาย ถ้าข้างนอกนั่นคงจะมีเรื่องของความสัมพันธ์กับผู้คนนะแต่ถ้ามันหยินจนเกินไปมันก็น่ารำคาญนะ ทำอะไรก็ไม่ได้ ความกล้าหาญก็หายไปหมดทำไอ้นู่นก็กลัวทำไอ้นี่ก็กลัวหรือบางครั้งก็กลายเป็นคนไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงนะอันนี้เป็นการเปรียบเทียบเพราะฉะนั้น หลวงแค่พูดเพื่อเชื่อมโยงให้เห็นว่าทุกคนนั้น ต้องฝึกยึดมาก่อน ไม่มีทางหรอกว่าเราไม่ยึดอะยังไงก็ยึดแต่พอเราเรียนรู้ไปว่าสิ่งที่เรายึดนั้นมันสร้างความทุกข์ให้เรา มันเคยเกิดสุข และ สุขนั้นอาจจะหายไปก็กลายเป็นความทุกข์ก็คือ PP บวกแล้วก็กลายเป็น PP ลบสุดท้ายแล้วเราก็เริ่มเห็นความเป็นจริงว่ามันยึดมั่นถือมั่นไม่ได้มันก็ปล่อยของมันเองละค่ะนั่นนะคือความเป็นจริงแต่เราต้องเรียนรู้และรู้จักเขาก่อนก็เรียกว่ารู้เขารู้เราอ่ะลบ100 ครั้งชนะ100 ครั้งอ่ะ เนี่ยก็เรียงเป็นคำ เรียนเป็นลำดับขั้นตอน ให้รู้จักเขา จิตหน้าตาเป็นยังไง เป็นลักษณะไหนก็คือรูปพลังงานแล้วเขาก็ยังมีพลังงานเป็นลักษณะไหนแล้วมันก็สะท้อนมาที่กายของเราแม่หลวงบอกว่าอันแรกที่เราเรียนนั้นฝึกตั้งมั่นอยู่กับปัจจุบันใช่ไหมคะออกจากอดีตก่อน ความกังวลในอนาคตก็หายไปความเครียดฟุ้งซ่านมันก็จางคายใช่ไหมเราก็จะเริ่มเห็นความเป็นจริงได้ง่ายขึ้นคือมีสมาธิที่ตั้งมั่น มันระดับแรกที่พวกเราฝึกก็คือ ปลุกสติ ให้มีกำลังมากขึ้นก็ต้องมีสมาธิถูกไหมมันเชื่อมโยงกันก็คือมีกำลังและมีพลังงานของจิตแล้วก็ทำให้เขาตั้งมั่นออกจากอดีต ความกังวลในอนาคตแล้วตั้งมั่นอยู่กับปัจจุบัน เพราะนั้นเราก็เลยต้องฝึกฌานฌานก็คือสมาธิ3ระดับนั้นให้แนบแน่นพอเราแนบแน่นปุ๊บเราจะเป็นผู้ที่ถอยมาเป็นจิตผู้ดูที่มีกำลังเพราะมันมีสมาธินะ มันเชื่อมโยงกันทำให้เรานั้นสามารถ อะไรอะ <coughs> แยกแยะหรือเขาเรียกอะไรวิปัสสนากรรมฐานให้เราเห็นความเป็นจริงของธรรมชาติ3ประการ หลวงบอกว่าทุกอย่างเลยเป็นเครื่องมือหมดแม้กระทั่งเจตนาไม่เจตนาก็เป็นเครื่องมือเราจะได้เห็นผลกระทบ ตอนนี้เราก็พูดถึงเรื่องของพลังงานลองไปเถอะค่ะ test and try ลองเข้มข้นดูซิหรือลองดูปล่อยเฉยๆว่าเราเป็นคนแบบไหนมัน สะท้อนนิสัยเราออกมานะจากในรูปแบบของพลังงานเวลาเราเจอ PP ลบ PP บวก นี่ไหมคะแล้วก็ไม่ต้องกลัวเรื่องหลงยึดยังไงก็ยึดค่ะ แต่เราเรียนรู้เขาตอนนี้เราจะเป็นคนที่ปรับสมดุลรู้เขารู้เรา อย่างที่แม่หลวงบอก เราก็จะเป็นคนที่เทิร์นตัวเองพลิกตัวเองกลับมาเป็นคนใช้สิ่งเหล่านั้นให้เกิดประโยชน์ เปิดประโยชน์กับใครกับเรานี่แหละ ทุกที่ทุกเวลารู้จังหวะ สถานการณ์รู้ว่าเราเป็นใครในตอนนั้นแล้วก็รู้ว่าเรา ควรจะเป็นอะไรเพื่อปรับสมดุลหรือเราจะ เป็นผู้ดูอย่างชาญฉลาด เพราะเขาก็คืออยู่ภายใต้กฎธรรมชาติสามประการดูเขาจางคายดูเขารำงับแล้วก็ดูเขากลับดับไปนั่นเอง โอเคค่ะวันนี้ก็สนทนาธรรม10 นาทีพอดีสาธุนะคะ